N 5233
ใช่ค่ะ หากเราต้องการที่จะรู้ว่าไดโอดที่เรามีอยู่เป็นเบอร์ไหนนะคะเราก็สามารถดูได้
1N 5233
ใช่แล้ว
เห็นได้ไงวะ
ถ้าเกิด
ก็ดูดิ
เมื่อเรารู้ค่าของเบอร์ เราก็สามารถไปดูได้ใน Data Sheet นะคะ ว่ามีแรงดัน ใช้กระแสเท่าไหร่ ใช้มีกระแสสูงสุด
1N ไม่ใช่เหรอ
ก็ 1N
นะคะ
5223
แล้วนักเรียนสงสัยไหมคะว่าระหว่าง
1N
ซีเนอร์ไดโอดกับไดโอดธรรมดาเนี่ย มันมีคุณลักษณะมีคุณสมบัติในการใช้งานต่างกันยังไง ซึ่งเราจะนำมาใช้ในการทดลองในวันนี้นะคะ อ๋อตื่นเต้นไหมคะ ก่อนที่จะไปทดลองเดี๋ยวเรามารู้วัตถุประสงค์ของการทดลองกันก่อนนะคะ ผู้เรียนนะคะจะสามารถบอกคุณสมบัติของซีเนอร์ไดโอดได้นะคะ แล้วก็สามารถอธิบายการทำงานของซีเนอร์ไดโอดในขณะ bias ตรงและ bias กลับได้นะคะ ผู้เรียนสามารถหาขาของซีเนอร์ไดโอดได้ แล้วก็สามารถทดลองหาค่าแรงดัน แล้วก็เขียนกราฟคุณสมบัติของไดโอดนะคะ ผู้เรียนสามารถต่อวงจรการทำงานของซีเนอร์ไดโอดได้ หากนักเรียนทำได้ครบทุกวัตถุประสงค์ทุกข้อแบบนี้นะคะ เก่งมากนะคะ
เต็มเลย
ข้อนี้เต็มค่ะในเรื่องของซีเนอร์ไดโอดนะคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเริ่มทดลองนะคะ โดยอ๋อใบงาน อ่ะแจกค่ะ
ยังไม่แจก
แจกค่ะ
ไม่แจก
ไม่เอา
ไม่เอานะคะโย
เอาล้อเล่นกัน
ไม่มีการล้อเล่นนะคะนักเรียน การเรียนการสอนนะคะ
เยอะเยอะ เอาไว้เอาจริงเว้ย
ไม่ให้
ร้ายมากเลยมึงอย่าไปเล่นกับอาจารย์นะ
ลืมลบกระดานขอโทษ
วัว มีทีมด้วย แข่งแล้วแข่ง
แสบตา
แบงค์
อาจารย์เขาล้อผมว่าผมอะสปอนไปโดนตาเขา
เขาแค่บอก
ใส่หมวกไว้สิคะ
เขาแค่บอกว่าแสบตา
อาจารย์เอาเก้าอี้ไหมครับ
นี่เป็นไง อย่าล้อ
ให้นักเรียนนะคะต่อวงจรตามรูปนี้เลยนะคะ โดยเราใช้ power supply เป็นแหล่งจ่ายนะคะ
เดี๋ยว ยงสูดิ
มันไม่เห็น มึงอะ
หมอโยงไปข้างกล้องแล้ว
อันนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของซีเนอร์ไดโอดนะคะ แตกต่างจาก
อู้
ไดโอดธรรมดานิดหน่อยนะคะตรง
มันมีแขน
ใช่มีแขน
หึ
โดยให้นักเรียนป้อนแรงดันแต่ละค่านะคะ ตามที่ตาราง ในใบทดลองนะคะ ให้นักเรียนใส่ค่าลงไปนะคะ โดยจ่ายแรงดัน ตามตารางนะคะ ตั้งแต่ 0 ถึง 12 ถึง 15 โวลต์นะคะ เมื่อได้แรงดันเท่าไหร่ก็นำมาจดบันทึกไว้นะคะ ที่ตารางนะคะ แล้วก็นำไปเขียนเป็นกราฟสมการนะคะ เป็นกราฟคุณสมบัติของซีเนอร์ไดโอด มีใครตอบไม่ได้ไหมคะจำได้ไหมคะ เวลาหาค่าหาเหมือนกับไดโอด ครั้งที่แล้วอะค่ะ คงจะไม่ลืมนะคะนักเรียน มีข้อสงสัยอะไรหรือเปล่าคะพานุวัฒน์ใจกลาง
แบบไหนก็สวยวะ แบบไหนก็ได้
โอ้สวยทุกคน
อาจารย์ได้สั่งผมแล้ว
ตั้งใจเรียนนะคะ อย่านอกเรื่องนะคะ
ไม่มีสาระ
ไม่มีสาระในหมู่โจร
มีสาระนะคะ
อะไรอ่ะ
อ๋อ
สาระ
ได้ไหมคะ
เลิกดูบอลแล้ว ไม่ต้องมาถาม
จะเห็นได้ว่านะคะ
อาทิตย์หน้าครับ
พี่โก้ใกล้เสร็จยังคะ
เลิกเลยเหรอ่ะ เดี๋ยวฟูแลม
แรงดันที่เราจ่ายให้กับวงจรนะคะ ก็จะมีค่า แปรผันตรงไปตาม กฎของโอห์มนะคะ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการต่อวงจรแบบไบอัสกลับนะคะ
ตอนหลังนะครับ
ทำไมไม่สว่างวะไม่เสียบตรงนี้มันไม่สว่าง มันช่วยอะไร มันช่วยอะไร
สำหรับใครที่ทำการต่อวงจรแบบไบอัสตรงเสร็จนะคะ ก็ทำแบบที่สองได้เลยค่ะเลยนะคะ คือการต่อวงจรแบบไบอัสกลับก็คือกลับขั้วซีเนอร์ไดโอดไปอีกทางหนึ่งนะคะ
อันนี้สว่าง
มีใคร บันทึกผลการทดลองเสร็จแล้วบ้างคะ เห็นความแตกต่างอะไรไหม
ทำอยู่ครับ
แสงครับแสง LED
แสง LED อ๋อ
งอ
แสง LED ด้วยเหรอ
คนละแหละ
แสงแตกต่างกันเหรอคะ
ใช่ครับ
จากสี ขาวเป็นสีขาว
สว่างน้อยกับสว่างมากครับ
สีขาวเข้มสีขาวอ่อน
เอาไม่ติด
ค่ะ
ไอ้นี่เขียนไอ้นี่
เข้มขาวอ่อน
ไปกลับเข้าเลย
ถ้าอย่างนั้นเรามาสรุปผลการทดลองกันเลยนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ
ไปกลับ
วงจรไดอะกลับเนี่ย เมื่อเราจ่าย เมื่อเรา ให้แรง